ไว้เราไม่คิดค่าล้างนะแต่ถ้าถ้าพี่มาล้างคิดนะ
วิเซลสวัสดีค่ะ
ถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนแค่สีนะล้างล้างสีฟรี
เรามาดูเคสนี้กันนะคะ อันนี้ลูกค้าเพิ่งมาครั้งแรกใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ บีบงี้เจ็บไหมคะ
เจ็บค่ะ
ลูกค้าตัดเองเหรอคะ หรือว่ายังไง
ตัดที่ร้าน
ที่ร้านแล้วก็เป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ที่นี่เหรอคะ หรือไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่ค่ะ
อันนี้กี่วันแล้วคะ
หลังจากตัดประมาณสิบห้าวันแล้ว
อืม เราได้กลับไปแก้ไหมคะ หรือว่า
ไม่ค่ะ
ไม่ได้แก้
เพราะช่วงที่เป็นอะหนูตัด
อืม ขอโทษนะคะ
คงปวดด้วยนะ
ตอนช่วงประมาณเจ็ดวันแรกอาจจะปวดแต่ว่าแต่ว่าวันนี้มันเริ่มปวดแล้ว
คือปกติลูกค้าก็เป็นเล็บขบอยู่แล้วเหรอ
ไม่ค่ะหนูเพิ่งเป็นนี่
อ๋อ เพิ่งเป็นครั้งนี้ครั้งแรกเหรอ ตัดลึกไปไหมอ่ะ
เป็นด้วยทรงเล็บพี่เขาด้วยไหมคะ
ใช่ บีขอทิชชู่พี่เนี่ย เจ็บไหมคะ นิดนึงนะ
ไปไหน
ระวัง เสียงดังนิดนึงนะคะ
ตรงนั้นนะคะ
เจ็บตรงนี้ใช่ไหมคะ
ตรง หนูชี้ได้ไหมคะ เนี่ยตรง
แถวนี้เจ็บใช่ไหม
ใช่ใช่
มันน่าจะเขาเรียกระบม มันปวดแล้วมันระบม
ตัดลึกไปเนาะ
อืม อนุญาตตัดเล็บนะคะ นิดนึงนะ คือมันบวมหลายวันแล้วอ่ะ
บวมจนอักเสบ
ใช่จนมันแบบ ทำไมเขาทาสีแค่นี้อะ งงเด้นี่ นิดนึงนะคะ
สงสัยสีจะหมดขวด เลยได้ได้แค่นั้น
น่าจะตัดลึกจนแผลเนี่ยตรงเนี้ย มันเป็นแผล เจ็บไหมคะนิดนึงนะลูกค้า ทรงเล็บลูกค้าจิกด้วย บีต้องไปเอาไอ้นั้นมาให้พี่ เหมือนเดิมโอโจ้ด้วย จริงๆอ่ะถ้าสมมติว่าลูกค้าไปตัดมาแล้วแล้วมันอักเสบมันระบม ลูกค้าต้องกลับไปให้ให้เขาแก้งานให้นะคะอย่าปล่อยไว้นะ เพราะที่นี่เหมือนกันพอหลังตัดจะจะแจ้งลูกค้าตลอด ถ้ากลับไปแล้วมันยังไม่หายให้กลับมา ไม่งั้นจะนอนปวดอยู่งั้นนะหลายวันมันจะอักเสบ
มันมีขบใช่ไหมคะพี่
เล็บอะค่ะมันเป็นเล็บจิ้มอยู่
อ๋อเล็บ
ใช่เดี๋ยวขอเคลียร์เอาเล็บตรงนี้ออกนิดนึง แล้วถึงจะเคลียร์แผลด้านนอกให้ นิดนึงนะคะ ชัดไหมคะ
ค่ะ
ชื่อ ชื่ออะไร
ของแม่ใช่ไหม ไม่มีค่าใช้จ่าย โอเคขอบคุณค่ะ
อืม
อือหือ
โล่งไหมคะ
ลงแล้ว
โล่งไหม มันจะวึบขึ้นมานิดนึง
มาบุ๊บเลย
ตอนนี้ขนลุก
เดี๋ยวลองจับอีกทีหนึ่ง เบาลงไหม
พี่พี่กดแรงๆได้
กดแรงๆเลย
แรงกว่านี้เหรอคะ ได้ไหมคะ
ถ้าที่เจ็บน่าจะเจ็บแผลแน่เลยแต่ว่า
เล็บออกแล้ว
ตอนแรกอ่ะ
ใช่ใช่
แป๊บนึงอ่ะ เดี๋ยวลูกค้าลองกดดู ตอนแรกเจ็บตรงไหนกดได้เลยค่ะ
ใช่ตรงตรงนี้อะค่ะหนูไม่สามารถจะ
ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะใช่ใช่
ดีขึ้นไหม ไม่ปวดไม่หน่วงแต่ถ้าจะเจ็บเจ็บ
ไม่หน่วงแล้วค่ะ
ถ้ามันเจ็บแผลมันจะรู้สึกแสบๆ
ใช่ค่ะมันแสบ
โอเค มาแล้วค่ะ เดี๋ยวห้ามเลือดก่อนนะ
ๆอันนั้นคือเล็บทิ่มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นเล็บ
อันนี้ค่ะชิ้นนี้ใช่ค่ะ ชิ้นใหญ่มากเลยเขาทำฝังไว้ น่าจะได้เปลี่ยนร้านแล้วนะคะ ก็จะมาร้านนี้แล้วค่ะ
บีบอย่างนี้เจ็บไหมคะ
ไม่ค่ะ
ขอไล่เลือดนิดนึง
แสบๆแบบว่าแค่แผล
ถ้าแสบเป็นแผล
ไล่เลือดนิดนึง
ใช่ มันน่าสำลี
เสร็จแล้ว ไวปะ ตรงนี้ลูกค้าเจ็บไหมคะ
ไม่
เขี่ยอย่างนี้เจ็บไหม
ไม่ค่ะไม่
ชิ้นนี้ไม่เจ็บใช่ไหม
แต่ ข้างข้างนั้นอะเจ็บ
ตรงนี้เจ็บอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
อย่างนั้น อ่า รอบนี้จะยังไม่ตัดตรงนี้ให้นะคะ เดี๋ยวรอดู ถ้ามันยุบ ก็ไม่ต้องตัด แต่ถ้ามันไม่ยุบ สักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ลูกค้ากลับมาใหม่นะคะ
ได้
เพราะว่าเราต้องเคลียร์ตัวนี้
ได้
อาจจะได้ตัดชิ้นเนื้อตรงนี้ออกนะคะ ถ้าวันนี้เจ็บอยู่จะไม่ตัดนะ ขอเคลียร์แผลนิดนึงนะคะ แล้วเมื่อกี้เห็นเปิดเพลงกันอยู่ไม่เปิดแล้ว ขอเคลียร์แผลนิดนึง มันบวมเยอะอะค่ะ จน หนังด้านนอกอะมันลอก
อันที่มันลอกนี่น่าจะเป็นรอยบวมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มันบวมเสร็จปุ๊บมันก็ดันเนื้อดีขึ้นมา เราต้องใช้เวลากว่าไอตัวเนื้อเนี้ยจะยุบเข้าไป แต่บางเคสอะมันนานเกินไปเราก็ต้องตัดมันออก แผลมันจะได้ดีขึ้น ข้างนี้เจ็บไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่เจ็บนะ ขอตัดทรงนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ
ทรงเล็บลูกค้า เป็นคนเล็บแบบเหมือนมันมันห่อห่ออ่ะ
มันห่อเข้า
ใช่ แล้วทีเนี้ยเป็นคนเนื้อเยอะ
ทิ้งไว้นานไม่ได้อะมันจะจิกเข้าเลยถ้าห่องั้น
ใช่ พยายามถึงเวลาต้องรีบตัดนะคะ อย่าปล่อยให้มันจิกด้านข้าง มันจะอักเสบ แล้วตัดก็ไม่ต้องตัดลึกนะ ขอยาแก้อักเสบหน่อยค่ะ เอาขวดใหม่หน้าบ้านมาเลย เดี๋ยวลูกค้าเปลี่ยนสำลีเองนะคะ เปลี่ยนเช้าเย็นเช้าเย็นแล้วหยดยานะคะ เป็นยาแก้อักเสบนะ
ค่ะ
สำลีต้องเปลี่ยนเช้าเย็นเลยนะคะ จนกว่าแผลลูกค้าจะดีขึ้นไม่เจ็บนะ ถึงไม่ต้องใส่สำลีเข้าไป
ก็คือต้องกั้นสำลีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ การกั้นสำลีก็คือแยกระหว่างแผลกับเล็บอะค่ะ มันจะได้ไม่ชนกัน แล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้น ส่วนยานี้หยดทุกวันเลยนะคะ เช้าเย็นเลยนะ
หมายถึงว่าหนูหยดยาแล้วก็ หักสำลีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อตามใจของแป้ง
สำลีตัวนี้พี่ยัดลงไปให้แน่นได้เลยนะคะ กันมันหลุดนะ แล้วก็เอาตัวยาแก้อักเสบหยดได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้ารู้สึกว่าเจ็บจนเกินไปทาน ทานยาแก้อักเสบได้ ทานยาแก้ปวดได้ เดี๋ยวเช็ดให้ดู อันนี้เป็นเล็บนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเล็บที่อยู่ด้านนอก ส่วนตัวนี้เป็นเล็บที่อยู่ข้างใน ด้านโคนนะคะ เห็นไหม มันก็จะโล่ง โอเค เรียบร้อยค่ะ